สวัสดีครับ ผมนะครับ พบกับปู่วัด JO2 Official นะครับผม นะครับ ก็พบกันอีกแล้วครับ นะ ยามแลงมื้อนี้นะครับ ก็ได้มีการ วันที่ 30 สิงหาครับ มื้อนี้ 30 สิงหา นะ 67 นะ เอาเดี๋ยวเวลากินข้าวมื้อแลง มื้อนี้ได้ข้าวแลงครับ น้ำพริกนะ ภรรยาก็เฮ็ดกับข้าวไว้ให้นะ น้ำพริกปลาทูนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มีน้ำพริกปลาทูปูนนะครับนะ น้ำพริกกะปินั่นแหละนะครับ ต้มจืดนะครับ ให้ได้กินยามมื้อแลงนะ นะครับ กับข้าวยามแลงครับเนี่ยนะ ปลาทูแน่ ไข่ชะอมแน่นะครับ กินนะ ผักนะ สุขภาพครับ เลยครับ มื้อนี้สาวน้อยนะ มื้ออื่นนะครับ มีนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เปิดวงมื้ออื่นนะครับผม มื้อใดก็ฝากพี่น้องนะครับผมนะ จั่งใดครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับ ให้ติดตามนะครับ แล้วมื้อนี้มีการซ้อมนะ ซ้อมวงเต็มวงนะ ซ้อมใหญ่นะครับ จั่งใดก็ฝากนะ พี่น้องนะครับ เข้าไปติดตามนะ เบิ่งนะ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับผมนะ พบกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มื้ออื่นนะครับนะ ซื้อบัตรนะครับนะ เข้าไปนะครับนะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะ แต่กินข้าวต่อครับผมนะ กินข้าวกันก่อนนะ กับน้ำพริก เดี๋ยวเชิญพี่น้องกินข้าวเด้อกันเด้อครับผม ครับผมมีแค่เท่านี้ครับ JO2 ปู่วัด